คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมาดูแนวทางรวมหวยหุ้นนะคะนิเคอิไปจนถึงหุ้นสามรัฐวันที่หกเดือนกรกฎาคมนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ห้ากันก่อนเนาะสูตรเลขกำลังวันเด่นสองและศูนย์นะคะวิ่งสองรูดศูนย์นะคะเพื่อนๆนิเคอิเช้านะคะหนึ่งเจ็ดสองนะคะเพื่อนๆเราเข้าตัวกลับเนาะนะคะแล้วก็สองห้าท่านไหนที่วิ่งเลขสองนะคะเพื่อนๆก็จะเข้าสองห้าด้วยเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะช่วงบ่ายค่ะหนึ่งเก้าไม่เข้านะคะศูนย์เก้าท่านไหนที่รูดเลขศูนย์นะคะเพื่อนๆจะเข้าศูนย์เก้าเนาะจีนนะคะช่วงเช้าสามแปดหนึ่งเราเข้าแปดหนึ่งตรงๆนะคะแล้วเราก็แตกสามตัวตรงด้วยนะคะทุกคนเนาะส่วนหนึ่งศูนย์นะคะเราเข้าเป็นตัวกลับค่ะท่านไหนที่รูดเลขศูนย์ก็เข้าหนึ่งศูนย์ด้วยเนาะช่วงบ่ายค่ะแปดหกหกเราไม่เข้านะคะเก้าห้าไม่เข้าฮั่งเส็งเช้าค่ะหนึ่งเจ็ดสองมาตัวเดิมของนิเคอิเลยนะคะเพื่อนๆเราได้เป็นตัวกลับอีกรอบหนึ่งนะคะส่วนเจ็ดศูนย์เราเข้าเป็นตัวกลับเป็นตัวที่ต้องเน้นด้วยนะคะเพื่อนๆช่วงบ่ายเนาะสามห้าศูนย์ท่านไหนที่รูดศูนย์นะคะก็จะเข้าห้าศูนย์เนาะแล้วก็สองตัวล่างเก้าสองนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลขสองเนาะก็จะเข้าเก้าสองนะคะไต้หวันค่ะเก้าสามสามไม่เข้านะคะหนึ่งแปดเข้าอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆเป็นตัวกลับเนาะต้องให้ที่แปดหนึ่งเป็นชุดกันนะคะเพื่อนๆเป็นตัวที่ต้องเน้นด้วยเนาะมาดูเกาหลีนะคะเกาหลีเก้าแปดหนึ่งเราเข้าตรงๆอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆแปดหนึ่งเนาะแล้วก็เก้าสี่ไม่เข้านะคะสิงคโปร์หนึ่งศูนย์สองนะคะเพื่อนๆอันนี้เราเข้าตัวกลับตัวที่ต้องเน้นนะคะส่วนท่านไหนที่รูดศูนย์ก็เข้านะคะ ศูนย์เจ็ดมาอีกรอบนะคะอันนี้เราเข้าแบบตรงๆเป็นตัวที่ต้องเน้นให้นะคะ เนาะอินเดียค่ะศูนย์ศูนย์ศูนย์เลขตองนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขศูนย์ก็เข้านะคะ สามสามไม่เข้าเนาะเลขเบิ้ลมาสองรอบเลยเนาะอียิปต์ค่ะ สองเก้านะคะท่านไหนที่วิ่งสองก็จะเข้าสองเก้าเนาะส่วนหกสามนะคะไม่เข้ารัสเซียสี่หกหกนะคะไม่เข้าเนาะเจ็ดศูนย์เข้าเป็นตัวกลับเราได้อีกรอบหนึ่งนะคะ มาดูเยอรมันค่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะไม่เข้าเนาะแปดแปดไม่เข้าอังกฤษค่ะสี่เก้าหนึ่งนะคะไม่เข้านะคะเพื่อน หกสี่นะคะไม่เข้าเนาะหุ้นไทยค่ะ สามสองแปดนะคะเราเข้าเนาะต้องให้ที่แปดสองเลขที่ต้องชอบนะคะเข้าเป็นตัวกลับท่านไหนที่วิ่งสองก็เข้านะคะส่วนเจ็ดเก้านะคะไม่เข้าเนาะเพื่อนๆคะเราเข้าดีมากเลยเนาะเข้าตัวที่ต้องเน้นสามตัวนะคะมาดูแนวทางนะคะเพื่อนๆเลขในตารางนะคะจะมี เลขสองค่ะ ห้า ศูนย์เจ็ด สี่ หนึ่งเก้านะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางค่ะเพื่อนๆเด่นเจ็ด และสี่นะคะ เลขเจ็ดนะคะมีเจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสี่นะคะแล้วก็เจ็ดแปดนะคะทุกคน เลขสี่นะคะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า แล้วก็สี่เก้านะคะ ตัวกันนะคะเพื่อนๆ ตัวกันจะเป็นเลขศูนย์นะคะ มี ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะเพื่อนๆ ศูนย์ห้าค่ะ สองสี่ค่ะ ห้าหนึ่งตัวสุดท้ายก็คือห้าเก้านะคะเพื่อนๆวิ่งรูดนะคะวิ่งเลขเจ็ดรูดเลขสี่เนาะต้อมจะเน้นให้ทุกคนนะคะหกชุดค่ะตัวแรกก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่นะคะ สี่ห้า สี่เก้านะคะ ศูนย์สองและห้าหนึ่งนะคะเพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ ส่วนเลขในตารางที่ต้อมยังไม่ได้เจาะให้ก็มีอีกหลายชุดนะคะเพื่อนๆชอบก็ตามได้เนาะ นะคะมีเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะเพื่อนๆมี สองห้าห้าสองเนาะมีอีกหลายชุดนะคะเพื่อนๆคะเรามาดูสูตรวัดดวงแล้วก็เลขสามตัวกันต่อนะคะมาดูสูตรวัดดวงรวมหวยหุ้นนะคะวันที่หกนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเนาะเรามาดูผลกันก่อนนะคะ สูตรวัดดวงเด่นเก้าและเด่นหกนะคะทุกคน วิ่งเก้ารูดหกเนาะ นิเคอิช่วงเช้านะคะหลุดเนาะช่วงบ่ายนะคะท่านไหนที่วิ่งเลขเก้าเนาะก็จะเข้านะคะแล้วเราก็เจาะเข้าเนาะเก้าศูนย์ นะคะเป็นตัวกลับเนาะออกศูนย์เก้านะคะแล้วก็ หนึ่งเก้าก็เป็นตัวกลับนะคะจีนช่วงเช้านะคะไม่เข้าเนาะ ทั้งแปดหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะเพื่อนๆ ช่วงบ่ายนะคะหกหกท่านไหนที่รูดหกก็จะเข้าหกหกเนาะเก้าห้าท่านไหนที่วิ่งเก้าก็จะเข้าเก้าห้านะคะเพื่อนๆฮั่งเส็งนะคะช่วงเช้าหลุดทั้งบนทั้งล่างเนาะเจ็ดสองและเจ็ดศูนย์นะคะช่วงบ่ายนะคะ สามห้าศูนย์เข้าตรงๆนะคะเก้าสองท่านไหนวิ่งเก้าก็จะเข้าเก้าสองนะคะไต้หวันค่ะเพื่อนๆหลุดทั้งบนทั้งล่างเนาะสามสามและหนึ่งแปดนะคะไม่เข้า มาดูเกาหลีนะคะเก้าแปดหนึ่งไม่เข้า เก้าสี่นะคะเพื่อนๆท่านไหนวิ่งเก้าก็จะเข้าเก้าสี่เนาะสิงคโปร์หนึ่งศูนย์สองไม่เข้าศูนย์เจ็ดหลุดนะคะอินเดียค่ะเพื่อนๆศูนย์ศูนย์ไม่เข้าสามสามไม่เข้านะคะเลขเบิ้ลนะคะไม่ได้เจาะเลยค่ะเพื่อนๆอียิปต์นะคะ สองเก้าเนาะท่านไหนที่วิ่งเก้าก็จะเข้าสองเก้านะคะแล้วก็หกสามนะคะเข้าตรงๆนะคะมาดูรัสเซียค่ะสี่หกหกท่านไหนที่รูดเลขหกก็จะเข้านะคะส่วนสองตัวล่างเจ็ดศูนย์ไม่เข้าค่ะเยอรมันหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะเข้าตรงๆตัวที่ต้องเน้นด้วยนะคะส่วนแปดแปดไม่เข้าอังกฤษค่ะเพื่อนๆสี่เก้าหนึ่งเข้าตรงๆนะคะ แล้วก็หกสี่เข้าตรงๆตัวที่ต้องเน้นด้วยเนาะมาดูหุ้นไทยกันต่อนะคะสามสองแปดเนาะไม่เข้านะคะส่วนเจ็ดเก้าเนาะเข้าเป็นตัวกลับนะคะตัวที่ต้องเน้นเนาะ หุ้นนะคะช่วงเช้าเนาะเข้า เข้าแต่นิเคอิบ่ายนะคะเนาะช่วงเช้าไม่เข้านะคะแล้วก็มาเข้าตรงหุ้นรอบดึกเนาะ เข้าตรงๆนะคะก็มีสามตัวเนาะที่ต้องเจาะให้ด้วยนะคะ มาดูเลขสามตัวค่ะเพื่อนๆเราแตกสามตัวตรงๆนะคะ เนาะ จีนช่วงเช้านะคะสามแปดหนึ่งค่ะสามแปดหนึ่งนะคะต้องให้สามตัวแตกตรงๆค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งเสียดายไม่เข้าเนาะเฉียดไปนะคะไม่งั้นก็แตกสามตัวตรงเนาะต้องให้ที่หนึ่งแปดเจ็ดออกหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะเสียดายมากๆค่ะเพื่อนๆ เนาะมีอีกหรือเปล่าคะเดี๋ยวดูกันก่อนเนาะ แล้วก็อันนี้สี่หกหกเนาะต้องให้ที่สี่หกสี่นะคะเพื่อนๆทำไมไม่มาเลขสี่ให้ตั้มสองตัวเนาะเสียดายนะคะเรามาต่อค่ะเพื่อนๆของวันที่หกนะคะเลขเด่นรวมหวยหุ้นนะคะเด่นเลขสามนะคะเพื่อนๆและเลขหกเนาะ เลขสามก็จะมีสามศูนย์นะคะ สามหนึ่ง สามสี่ สามแปดนะคะแล้วก็สามเก้าเนาะเลขหกมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ แล้วก็หกแปดนะคะ ตัวการจะเป็นเลขแปดนะคะเพื่อนๆมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ดนะคะ สายวิ่งรูดค่ะวิ่งเลขสามรูดเลขหกนะคะเพื่อนๆต้อมจะเน้นสูตรวัดดวงให้หกชุดเนาะ สามศูนย์ สามสี่ สามเก้า หกสอง หกแปดแล้วก็แปดหนึ่งค่ะเพื่อนๆมาดูเลขสามตัวกันต่อนะคะต้อมมีมาฝากเก้าชุดเนาะตัวแรกนะคะ ศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะ หนึ่งสี่เก้านะคะ หนึ่งแปดสาม สองแปดสี่นะคะ ห้าสี่เก้า สี่หกสองนะคะ เจ็ดแปดหนึ่ง ห้าหกสี่นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนาะแปดแปดสี่นะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็นำไปเลือกซื้อได้เลยเนาะตั้งแต่หุ้นช่วงเช้าไปจนถึงหุ้นสามรัฐช่วงดึกนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ถ้าไม่ทัน หุ้นนิเคอิช่วงเช้าก็เริ่มจีนไปเลยนะคะเพื่อนๆยังไงนะคะ ต้อมขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆเนาะต้อมพารวยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย